วันนี้อ่าแม่เชฟจะมาคุยกันเรื่องอัญมณีที่แห่งรักนิรันดร์นะคะคุณลูกค้าขา อันนี้ไม่ใช่ไอ amethyst นะ อันนี้เรียกว่า Kunzite Kunzite เป็นอัญมณีที่อันนี้เป็น แหล่งที่คุณภาพดีที่สุดก็คืออยู่ที่แอฟริกานิสถานค่ะคุณลูกค้าอันนี้เป็นสีที่แพงมากๆ สีหนึ่งเลยทีเดียว เพราะว่าหนึ่งนอกจากจะเป็นสีม่วงที่เซเลบคนดังอย่าง อ่า ดาราฮอลลีวูดดาวค้างฟ้าที่ล่วงลับไปแล้วอย่างไอ อลิซาเบธเทเลอร์ก็ดี แล้วก็อย่างกับ อดีตประธานาธิบดีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐอย่างแจ็คกี้เคนเนดีก็ดีเป็นผู้สวมใส่ อัญมณีชนิดนี้เป็นแร่ตระกูลสโปเดมี แล้วมีแร่ลิเธียมอยู่ข้างในสูงมากๆเลยทีเดียว และเป็นอัญมณีที่ค่อนข้างหายากมากๆชิ้นหนึ่งเลยทีเดียวนะตอนนี้น้ำหนักที่ สี่สิบเจ็ดกะรัตประมาณ แปด เม็ดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ในงานของอลิซาเบธเทเลอร์เลยทีเดียวนะ แล้วก็ งานพวกนี้แต่ว่าด้วยที่ว่าแม่เชฟก็ มี อัญมณี ที่หายากมากมายอย่างอย่างจี้อันนี้ก็จะเป็น Kunzite นั่นเองค่ะคุณลูกค้าเป็นสีที่ค่อนข้างจะ rare ที่สุด จากแอฟริกานิสถานนะคะ ใส่แล้วสวยมากๆเลยนะแล้วก็แร่ตัวนี้นะอัญมณีชนิดนี้ มีเงินอย่างเดียวบางทีมันก็หาไม่ได้นะคุณคะเนาะอันใหญ่ๆอย่างนี้นะต้องมีใจด้วยว่าสั้นเพราะมันเป็นอัญมณีแห่งรักนิรันดร์นั่นเอง แสดงถึงความรัก นะ ที่ชื่อว่า Kunzite เพราะว่าตั้งชื่อตามนักแร่วิทยาหรือนักอัญมณีวิทยาชาวอเมริกันที่ค้นพบอ่า Kunzite ในปี หนึ่งเก้าศูนย์สอง หนึ่งเก้าศูนย์สอง ชื่อ เฟเดริกคุนส์นั่นเองตั้งชื่อตามนักแร่วิทยาชาวอเมริกัน เพราะฉะนั้นเป็นอัญมณีที่ แสดงถึงความรัก แล้วก็มีพลังในเรื่องความรักดึงดูดความรักดึงดูดทางเพศเป็นสิ่งที่ต้องมีให้กับคู่รักที่เรารักมากดังดวงใจของเรานั่นเองค่ะ